อุ้ยสวัสดีค่ะ พี่น้องคะ อร่อยไหม
อืมอยากเช็ด
อยากเช็ดไปเอาอันนั่นมาสิไปเอาผ้ากระดาษเปียกอยู่หน้านั่นน่ะ ผ้าชีอิ้วไปส่งตัวน้อยแล้ว อันนี้เหลือไว้กินบ่ปรุงเด้อค่ะ พี่น้อง นู่น อยู่หน้ารถอ่ะ บ่ปรุงเพราะว่าเขาปรุงในกระทะแล้วบ่ใส่พริกใส่หยังพร้อม อันฝนตก เอาผ้าซีอิ๊วออกไปส่งตัวน้อยแต่เลยต้นเลยต้น โฮมกะ ปิวเวอร์ปิวเวิร์นมันนี่อันบอกงับปุ่มบอกเอาอันแล่นรถเขาแน่น ให้เขาล้าก่อน กิน
ชาไข่ขาว เรากินชาไข่ขาว
อัน อืม อัน ออกไปว่านี่เนี่ย ขอบคุณค่ะ ขายซอยได้
ทำไมหนู
หาไม่
หนูกินแล้วมันเผ็ดอ่ะ ของหนู
เผ็ดอะไรแม่ไม่ได้ใส่อะไรเลย
มันทำไมเผ็ดล่ะ
บอกว่าบ่ต้องอันพาเจ้าพาพาลูกกลับบ้านโลดซั่น บ่ต้องห่วงข่อยดอกซั่น ใช่ไหมเนี่ยลมแรงใช่ไหม
อืม
ที่พ่อขายของใช่ไหม มานั่งเนี่ยมานั่งบอกป้าป้านั่งนั่ง ใกล้แม่ หนูหนูกลัวไหม ลมแรงใช่ไหมหนูก็เลยบอกว่าปิดโหมดเครื่องบินใช่ไหม เสียงฝน อันนี้นี่เขามามาบอก มาเจออะไร เจออะไรอยู่ถนนน่ะ ฮะ เจองานอะไร
มันเผาศพ
งานเผาศพ ลูกก็ตกรถพี่น้อง ตกรถมอไซค์ อัน ลูกค้ามาซื้อไส้กรอก วันนี้เพิ่นนอนอยู่เพิ่นนอนอยู่เบาะรถแหม วันนี้แม่ผัดลุกขึ้น แม่ผัดลุกขึ้นเพิ่นสิลุกนำแม่ ตกรถมอไซค์บัดนี้อั่น อันหม้องหม้องพักเท้า คนซ้อนแหม แทงอั่น สวงเพิ่น อ๋อว่าซั่นเพิ่นเจ็บเพิ่นจุก ใช่ไหม เจ็บไหม กินดีๆมาตอนอยู่โรงเรียนแม่ครูก็ทำแบบนี้แหละให้กินค่ะ
อืมอยากตัวแล้ว แม่ แม่
ลุกขึ้นดีๆไปเอาน้ำในตู้เย็นน้ำเย็นๆไหมแม่จ๋ากินไปเดี๋ยวแม่เอาให้ไป ไปเร็วๆ เอาน้ำ ขวดหนึ่งนะ
ผลที่สองมี
ขวดสีฟ้าฟ้า ออกไปขายของซอย แต่หน่อยเด้หาไม่ บุกไม่ เพิ่นขายได้อีกบุกไม่บ้า
เอ ไอ มาแล้ว เอ ไอ มาแล้ว
ขอบคุณค่ะจุ๊บจุ๊บ
ฟังเก็บฟังเก็บฟังเก็บ
อันอยู่บ้านเขาก็ล้างถ้วยล้างบวงไปถาผัว
ทำไมไม่
สุภาพ
แม่ทำไมไม่มีแต่ใช้พ่อ
ใช้พ่อทำอะไร
ก็แม่ แม่ทำไมใช้พ่อ
ใช้ทำอะไร แม่ยังไม่ได้ใช้พ่อทำอะไรเลย
ใช้
ใช้ทำอะไร
ใช้ทำงาน
ทำงานอะไร
ก่อสร้าง
ทำงานก่อสร้างที่ไหน
ตอนเด็ก
เอาเราไม่มีเงินเราก็ต้องทำงานสิลูก ถ้าเราไม่ทำงานเราจะเอาเงินไหนใช้อ่ะ
แม่อยู่บ้านเรา
ก็นั่นแหละ ถ้าเราถ้าเราไม่ช่วยกันทำงานเราจะมีเงินใช้เหรอแล้วแม่จะมีเงินไหนซื้อขนมซื้อกับข้าวให้ลูกกิน
เด็ก
ถ้าไม่ช่วยกันทำงาน
หนูไม่อยากกินกับข้าว
จะให้ให้จะให้แม่ทำงานคนเดียวเหรอ
ว่า ใช่
อืม แล้วหนูกับพ่อก็นอนอยู่บ้านอย่างเงี้ยน่ะเหรอ
ใช
อื่ ม ให้แม่ลำบากคนเดียว
อืม
ความคิดเด็กหน่อย
ว้ายโดนหลอก อิ่มแล้ว
เนเน่ต้องรักแม่รักพ่อให้มากๆนะรู้ไหมเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยลำบากเพื่อนหนูมากเลยนะ รู้ไหมคะ
ไม่รู้ อิ๋วกับข้าวแม่ไม่เห็นจะอร่อยฝีมือแม่
ฝีมือแม่แม่อร่อยแล้วฝีมือใครอร่อย
หนู ของบ้า
อืมฝน ให้พี่น้องไปเบิ่งฝน พี่น้องเอ้ย กินผัดไทยเอ้ยกินผัดซีอิ๊วเร็วๆปั่นจักรยานเล่นที่นี่ ฝนก็ปอกแป๊กปอกแป๊กที่ตกก็บ่ตกพี่น้องซี่จัง ซี่แบบมาแห้งๆก็บ่มาแห้งๆแหมคือจังตกแลนแหมตกผ่านไปแล้วก็ผ่านมาอยู่จั่งซี้ บ่นี่สวัสดีค่ะป้าป้าน้าๆด้วยค่ะ หนูกินอิ่มแล้วใช่ไหม
ได้
หนูกินผัดอะไรคะ
ซีอิ๊ว
อร่อยไหม
ซีอร่อย
อืมคนเก่งของแม่
ปั๊บ
กินน้ำไหมยัง กินน้ำไหมยังคะ เดี๋ยวนั่งพักจักหน่อยก่อนล้างถ้วยหัวตะเลียวอันก็สิอั่น ยัดใส่กรอกต่อ เทิงนั่งคิดนำผัว คิดนำเลาเทิงเลามือเลาเจ็บอั่นแขนเจ็บนี่เลานำย้านเลาอั่น งับห่มงับหยังลำบากซี้แหมพี่น้อง คิด เห็นคันเลาไปผู้เดียวก็คิดเดะ คันไปนำกันก็เนเน่ก็กวน เนเน่ก็กวนก็ เฮ็ดให้พ่อโมโห พ่อก็ไล่กลับบ้านทีนี้ ก็สิยัดใส่กรอก <laughs> ยัดใส่กรอกท่า เพราะว่าอิหยังอิหยังก็เฮ็ดโอ้ยปู่เลาจุด ประโพกไล่นก เฮ็ดอั่น อิหยังเฮ็ดเบิดแล้วเวียกเรือนเวียกชานแล้วก็สิหุงข้าวไว้จักสิได้หยังกินดอก
ทำไมไม่ถ่ายหนู ข้างหลัง
จักสิได้หยังกินว่าสิหุงข้าวไว้ก่อน คันตาหน่อยก็นั่นก็ให้เลาทอดไข่ เบิ่งโอ๊ย ให้เลาทอดไข่กินเอา ลุกขึ้นมานั่งดีๆเลาทอดไข่กินเพียก็สิ
ไม่เอา
นำเนเน่ก็กินหยังก็แล้วดอกพี่น้องยามมื้อแลง ก็สิทอดไข่คือกันฮีใดบุ ทอดไข่กิน คนละหน่วย เดี๋ยวสิหุงข้าวไว้จั่งสิเฮ็ดไส้กรอก เฮ็ดมื้อต่อมื้อ เฮ็ดมื้อต่อมื้อเฮ็ด เฮ็ดไว้บ่ได้เดะเราต้องเฮ็ดมื้อต่อมื้อ เฮ็ดไว้แล้วมันส้ม แค่คืนเดียวนี่ก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อย่าให้ถึงอั่น สองคืนสามคืนเถาะ ไส้กรอกห่าลางคนก็มักส้มห่าลางคนก็บ่มักส้ม
แม่แพร
คันพูดนะจ้า
เดี๋ยวเข้ามาให้หมาแล้ว
ให้แล้วค่ะ
หนูว่าอยู่ว่าหมาหนูนึกว่าหมากินข้าวบูด
เก็บแม่ให้แล้วไงคะหมากินไหม
ฮะ
หมากินข้าวหรือยังกินหมดไหม แม่แพ้ให้ข้าวหมาหรือยัง บอกว่าให้แล้วหนูนึกว่าให้หนูนึกว่าข้าวในนั้นเป็นข้าวบูดเพิ่นคิดว่าข้าวแต่มื้อคืนนี่แม่พี่น้องข้าวคือถาดข้าวหมาเพชรคือเพชรเพชรให้แล้วเพชรก็สิยำยำนี่เพิ่นกินเบิดแล้วก็ล้างล้างแล้วก็ไปวางไว้หม้องเก่านี่นี่เพิ่นไปเห็นว่าเพิ่นนึกว่าข้าวบูดนึกว่าเอาข้าวบูดตั้งแต่เมื่อคืนให้ให้หมาเพิ่นว่า หนูเห็นไหมหมากินหมดไหม กินไม่หมดเลยเหรอ
บอกไข่ตุ๋นมันกินนิดหน่อย
ไข่ตุ๋นกินน้อยๆไข่ตุ๋นไม่ชอบมันชอบกินไก่ไม่ชอบกินปลา ไปพี่น้องเอาฝากป้าๆน้าๆหน่อยเร็ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีเลยคะ
สวัสดีจ้ะ
ทำดีๆสิ เหมือนที่ร้านอาหาร
อืม
อุด เสียงฟ้า ไปไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะเสียงฟ้าฮึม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 อยู่
บูม
สวัสดีจ้า
บูม